ครับวันนี้น้องต้นกล้าจะมาปั่นจักรยานเล่นข้างนอกกันครับ แล้วก็พี่ฟางข้าวแล้วก็มีภูมิ นี่ฟางข้าวอยู่ข้างหลัง ต้นกล้าชอบไหมลูก วันนี้ใส่หมวกด้วยมาเล่นข้างนอกนะ
ทำไมน้องกันแดดได้
<laughs> น้องกันแดดได้นะสิ
ว้า ทำไมน้องอยู่ข้างหน้าน้องไม่โดนแดดเขาอยู่ข้างหลังเขาก็โดนแดด
เอาฟางข้าวอยู่ข้างหลังแดดเป็นมาทางโน้นไงลูก
แต่น้องไม่โดนแดด
น้องชอบไหม น้องชอบเปล่า
ชอบ
<laughs> ต้นกล้าครับ ต้นกล้าครับชอบไหมครับ
เดี๋ยวไปบอกป้อมยามก่อน
ชอบไหมครับ ไปบอกทำไมอ่ะ
ว่ามันมีขยะไหมครับ
อ๋อ หนูจะทิ้งขยะน่ะเหรอ หนูก็ใส่กระเป๋าไว้ก็พี่ไปทิ้งที่บ้านไง
บอกยามก็แล้วกัน
ฟางข้าวอยู่ไหนนะมองไม่เห็นเลย จ๊ะเอ
ออกไปข้างนอกนี้เหรอ
เห็นป่ะ เห็นฟางข้าวไหม
ออกป้อมยามก่อนเพราะว่ามันมีแดด
มันมีแดดก็เลยมองไม่เห็นเนาะมองไม่เห็นกล้องเลย มีรถเปล่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวกลับแล้วนะ
กล้วยด้วย
กล้วยอะไรอ่ะ
กล้วยแล้วก็จะรอ
นี่กล้วยใครเนี่ย
อันนั้นเป็นกล้วยของอะไรนะ
กล้วยของใคร
กล้วยของน่าจะเป็น กระหัง
ฮะนี่ไงกล้วยมันจะเป็นของกระหัง
มันเป็นของอะไรอ่ะ
ของคนที่เขามาปลูกไงคะใช่ป่ะ
มันคือใครมันน่าจะเป็นผีกระสือนะ มัน กลางคืนมันจะหาของเจ้ากล้วยอ่ะ
หรอ
เจ้ากล้วยคือว่า
คือว่า
มันจะมาขโมยโจรไงพอโจรมาขโมยผีก็จะสื่อกากัดมันของผีหมดเลย
หรอ
ใช่แล้วผีหมดเลยมันก็จะมากิน
จริงเหรอ ฟางข้าวว่าของใครอะลูก ของใคร กล้วยของใครของใคร ของคนที่เขามาปลูกใช่ไหม
มันน่าจะเป็นผี
อ้าวผีกระหังมันจะมาปลูกกล้วยได้ยังไงล่ะ
กระหัง ผีกระหังมันน่าจะมีแขนแล้ว
<laughs>
มันน่าจะไม่มีนะมันน่าจะมีไส้
ผีมาปลูกกล้วยไม่ได้นะ
ผีน่าจะปลูกกล้วยได้
ปลูกไม่ได้นะผีอ่ะ
ที่ขยะโกน
ไปต่อครับ
ไปอยู่แม่ หนูอ่ะ
ตามหลังมาดีๆนะ
อะไรเหรอ
ตามหลังมาดีๆนะระวังรถด้วย
หนูดูในยูทูบเขาว่า
ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าคนมาปลูกต้นไม้อะ ตอนเด็กแล้วมันจะมีขับฉีดยา
ต้นกล้าชอบไหมครับ ต้นกล้ามาปั่นข้างนอกเลยชอบไหมครับมาปั่นเล่นรอบหมู่บ้านเลยชอบไหมครับ
โอ้ย ยุงกัดเนี่ย
ฟังต้นกล้าเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะเนี่ยปั่นจักรยานรอบหมู่บ้าน
แต่มาไกลเลยมากแต่มาไกลมากเลยครับ
ใช่ไหมครับ ใช่
แต่
แดดส่องฟางข้าวเหรอ
มาถึง เอ้า
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวกลับตรงนี้นะ
เก่งจังเลยครับ
ครับ
สีอะไรแล้ว
เป็นสีฟัน
ลม
ต้องเธอสะอาด
เนี่ยพาน้องไปดูถังลมเนี่ย
เธอเป็นผ้าห่มแล้วเธอเป็นหมอนคา
นี่ต้นกล้านี่อะไรอะไร อะไรคะเมื่อก่อนตอนเด็กๆแม่ก็พาฟางข้าวมาดูนะ ตอนที่เขายังเปิดใหม่ๆอ่ะแม่ก็พาฟางข้าวมาดู นี่ อะไรลูก มันคืออะไรครับ
พอหนูจับยาว
มันคืออะไรครับ
ก็สะดุ้ง ลม
เห็นไหม
แม่ก่อนออกไปข้างล่างเลย
อะไรนะ ลมไป let's go ไปต่อไปต่อ let's go
ไปต่อ ยางมันน่าจะปัดไม่ได้นะ
ไปได้อยู่ลูกมันแบนไม่มากนะ
ตอนนั้นพี่บอกว่าตอนจะมาว่ายน้ำ
อือหือ
ตอนเย็นนะพี่ตอนเย็นจะเข้าว่ายน้ำได้ไหมอ่ะ
ตอนเย็นเหรอวันนี้คงจะไม่ได้มั้ง
แต่วันนี้ป้าน้องพีบอก
ไม่มีคนดูเหรอลูก
วันนี้แม่น้องพีบอก
ไปเล่นน้ำก็ต้องมีคนดูด้วยนะ
แต่ช่วงนี้แม่น้องพีจะไปดู
เหรอ
ใช่ เริ่มชิว
ล่มแล้วตรงนี้
ไอเริ่มชิวว้าเริ่มชิวชิงมาเจอจีโจดีนะไอคีพ่อ ไปข้างนอกอีก
ตามหลังมาเลยตามหลังมาเลย ชิดริมนะภูมิเดี๋ยวรถมาลูก
น้ำปูมาด้วยแล้วก็ฟังข้าวมาด้วยแล้วก็แม่เอาข้าวมาด้วยแล้วก็น้องต้นกล้ามาด้วยครับ
ครับ ครับ
แล้วน้ำปูก็มาด้วย
เอาร่มขึ้นฟางข้าวเดี๋ยวร่มมันขาดนะคะ
พี่เคยมีร่มตอนเด็กๆลายสไปเดอร์แมนแล้วแต่ตอนนี้ พ่อพี่เอาไปทิ้งหลังบ้านแล้ว
รอ
หมอไม่เห็นหรอกหนูไปนู่น หนูตรง
ทำไมภูมิพูดเก่งจังเลยน่ะ
ตอนเด็กๆหนู ก็จะ
จะ ตกกระจายหมดเลยภูมิ <laughs> ปั่นดูทางด้วยสิ
ตอนเด็กๆอ่ะ
ปั่นดูทางด้วย
เด็กๆหนูก็จะเอา ตอนเด็กๆร่มอ่ะ มัน ตอนเด็กๆ
โอเคเลี้ยวตรงนี้ดีกว่าเนาะเลี้ยวกลับตรงนี้เนาะ
ไม่อยากไปตรงเนี้ย
ไปตรงไหนไปข้างนอกน่ะเหรอปั่นไปข้างนอกน่ะเหรอ
ตรงนี้ ไม่ต้องทำตกเลยนะเออ
อืม ว่าไงครับต้นกล้า หนูปั่นจักรยานมาเล่นข้างนอกใช่ไหม หนูจะไปไหนคะ ต้นกล้าครับ ต้นกล้าครับ
ชีมา น้องๆที่ทำงาน
น้องมองที่ทำงาน <laughs> ที่ทำงานอะไรลูก
อันนี้คือห้องพักเดี๋ยว
ไม่ใช่ลูกมันเป็นหมู่บ้านนะมันเป็นหมู่บ้านเหมือนกัน
มันก็เป็นหมู่บ้านแต่เราปั่นเข้าไปได้ไหมอ่ะ
ใช่ ปั่นไม่ได้ค่ะ
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
มันเป็นหมู่บ้านของคนอื่นเขานะไม่ใช่ของเรา
อ๋อแล้วหมู่บ้านนี้ของ แล้วนี่
น้องยังไม่โตนะน้องกินไม่ได้นะ
เดี๋ยวขยะ
ขยะเดี๋ยวใส่กระเป๋ากางเกงไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไปทิ้งที่บ้านนะ
ว่าตอนนี้ต้องกลับบ้าน
ดูดิน้องมองอะน้องอยากกินด้วยนะทำปากมุบมิบมุบมิบเลยอะ
มันมีที่ทิ้งขยะตรงนู้นนะ
ตรงไหน หนูจะไปทิ้งเหรอ ฟางข้าวคะ อยู่ไหนเอ่ยมองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นฟางข้าวเลยฟางข้าวอยู่นี่ค่ะ ฟางข้าวอยู่ในร่มค่ะฟางข้าวร้อนใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปกันต่อแล้วนะ Let's go กลับ บ้านเรา
Let's go กลับบ้านเรา
ไปเลย มองทางด้วยนะมองฝั่งด้วยนะนู่นไปทาง
ทางไหน
ใช่ครับ ตอนนี้ภูมิปวดขานะต้องจอดพักให้ภูมิก่อนภูมิปวดขา <laughs> ใช่ไหมภูมิปวดขาใช่ไหม
ปวดขามาก
ปวดขามากเลยเหรอเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ไปต่อโอเคไหม
20บาท
เอาตังค์ใส่กระเป๋าสิเดี๋ยวมันร่วงนะ
ตอนนี้พี่เหนื่อย ทำไมนะเหนื่อยไหม
น้องต้นกล้าเหนื่อยไหมครับน้องต้นกล้าไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อยเลยครับ
น้องบอกว่าเหนื่อย น้องต้นกล้าบอกว่าเหนื่อยไหมอ่ะ
ไม่เหนื่อยครับ
แต่หนูเหนื่อย จำข้อไหนไหม
ฟางข้าวเหนื่อยไหม
เขาบอกว่าไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าฟางข้าวไม่ได้ปั่นแม่เป็นคนปั่น <laughs>
แต่ป้าปวดขาไหมอ่ะ
ก็ไม่ปวดนะ
แต่หนูแต่ปันกับที่หนู ไม่ปวด
ภูมิปวดขาเหรอ
ว้า
นู่นเห็นไหมคุณลุงเขายังไม่ปวดขาเลย เรายังเป็นเด็กเป็นเล็กอยู่เลยอ่ะปวดขาได้ไงอ่ะ ไป let's go
ไปต่อ
ไปต่อเลย
หายปวดขาแล้ว
<laughs>
ว่าแต่
วันนี้ต้นกล้าบอกผมมีความสุขมากเลย ผมได้มาเล่นข้างนอก ได้มาปั่นจักรยานเล่น
ตากินไปแล้วเว้ย ตากินเฮ้ยดอกไม้นี่นะ
เมื่อกี้ก็เก็บแล้วนี่นะ
ไม่ต้องเก็บแล้ว
ใช่
แล้วก็เอาดอกไม้ทิ้งยังไงดูนะ นะแล้วก็บอกนะ วัดเวซิฟี
ตามหลังป้านะ อย่าออกเลนนะ ปั่นจักรยานเล่นรอบหมู่บ้านกัน
ตอนนี้พี่ปวดขา
ปวดขาเดี๋ยวได้พักแล้ว เดี๋ยวก็ได้พักแล้วครับ ต้นกล้ามีความสุขไหมครับ กลับไปนี่ต้นกล้าจะต้องหลับแน่ๆเลยนะ ใช่ไหมครับ ต้นกล้าชอบไหมครับ คุณแม่พามาปั่นจักรยานชอบไหมครับ
หน่อย จะกลับบ้าน
รองเท้าจะขาดแล้วเหรอ
รองเท้าด้านหลังจะขาดแล้ว
อ้าวเหรอ รีบปั่นเลย ถ้างั้นรีบปั่นเข้าบ้านเลย
ถ้างั้นหนูจะกลับเข้าบ้าน
เห็นไหมน้องชอบ น้องบอก ผมชอบครับ ผมชอบมาปั่นจักรยานเล่นกับคุณแม่ครับ
ถ้ามีพ่อเอาหนูมา
ใช่ไหมครับ
รับ ก็คงจะดี
ใช่ไหมคร
ถ้าพ่อหรือัแม่
บ ใช่เปล่า ใช่ครับ ตอนนี้ภูมิกำลังจะหมดแรงแล้วนะ เติมน้ำมันไหม เติมน้ำมันยัง
จะหมดแรงแล้วเนี่ย
อึ๊บ ลุกขึ้น ตุ่ม ตุ่ม
เนี่ยพี่ปวดขา
อ๋อ ภูมิจะหมดแรงแล้วนะ โอ
รอง้เท้าก็จะหลุดแล้ว
รองเท้าก็จะหลุดแล้วเหรอ เดี๋ยวเราไปติดรองเท้ากันที่ต้น ดีดาวดีกัน ว้า น้องมีความสุขจังเลย
นี่ออกมาตรง อันนี้ต้นเบอร์รี่ ต้นเบอร์รี่ต้องอยู่ตรงนู้น ไปเราไปเก็บเบอร์รี่กัน
ตรงไหนอะ
ตรงนู้นตรงนี้เก็บไม่ง่ายโอ้ ไปเก็บเบอร์รี่อีกรอบ
นี่ดอกไม้ สวยมาก
ดอกไม้หายไปหมดแล้วตอนนี้
เหรอ
รวมกันไปหมด ตรงนี้ก็หาย
ภูมิไม่ไหวแล้วนะครับ นั่งพักก่อน ภูมิเหนื่อยใช่ไหม
จิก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 
น้องไม่เห็นเหนื่อยเลยเนี่ยน้อง
น้องมองตรงอ่ะ
<laughs> น้องไม่เหนื่อยเลย
จุ๊บ
ใช่ป่ะ ไม่เหนื่อยเลยนะ <laughs>
เฮ้ย
ภูมิเหนื่อยนะ
เพิ่งน้องชี้เท้าว่าอย่างเงี้ย ยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อมเลยเหรอแล้วเราจะถึงบ้านไหมอะ
เอาไปเก็บเบอร์รี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมานั่ง
โอเค ไปเลย let's go ไหนเบอร์รี่อยู่ตรงไหน ชิดริมนะครับ <laughs> ชิดริมชิดริม
อันนี้มันเป็นพิซซ่า
มันเป็นพี่ก้าวเหรอ
น้องอยากจากหลังหนูหรือเปล่า
เหรอ <laughs> ไม่มีลูกเลยนะ มันไม่มีลูกเลยมันลูกมันหมดแล้วเนี่ย ใช่ไหมลูกมันหมดเลยอ่ะ
ก็วันนี้
อันนี้คงไม่ใช่หน้าของมันนะไม่มีลูกเลย ปลามันไม่มีแล้ว
กลับบ้าน
โอเค ดูโค้งด้วยนะตรงโค้งต้องค่อยๆนะเดี๋ยวรถมานะ มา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  ตัวใหญ่มากเลยนะ เห็นหมาไหมฟางข้าวเห็นหมาไหม นี่ไง ตรงนี้ค่ะนี่เห็นไหมตัวเริ่มเลยเนี่ย ฟางข้าวกลับมาเปลี่ยนชุดนะคะจะไปเล่นน้ำต่อ ขอไปเล่นน้ำต่อใช่ไหมคะ
ค่ะและหนูมี
หนูไม่เอาชูชีพไปเหรอ
เอ้า
พร้อมแล้วไปไป
ใกล้ๆก็ได้นะ
โอเค นี่เลย ฟางข้าวขอมาเล่นน้ำต่อ
แม่รักษาลึกไม่ได้ใช่ไหม
เล่นสาลึกไม่ได้เล่นแค่ตรงนี้ ใช่ไหมคะ โอเค
ขาวๆนะ
เดี๋ยวพี่พาวขึ้นก็ต้องขึ้นนะคะโอเคไหม
แค่นั้นแหละ
โอเคไหมคะ
เฮ้ยเธอ
อ่า
ขาวนี้ ให้เย็น
ภูมิตามมาแล้วไปเลย ฟางข้าวรออยู่ที่สระ ไปค่ะ